ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V Oh my god ในที่สุดสิ่งที่เรารอคอยก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนกับ skin ของนักวัตถุโบราณ หรือว่าเจี๋ยเฟยกับ skin ของน้องมู่หลานนั่นเอง Oh my god ก็คือแบบเป็น skin ที่แบบเห็นในโปสเตอร์แล้วเตะตาที่สุดแล้วแบบ ก็เลยซื้อมาเลยทุกคน แล้วดูนี่นะ ก็คือซื้อ skin มาใช่ไหม ก็คือ ไม่มีตัวละคร ก็คือตัวละครก็คือ เช่ารีวิวเอาจ้าลืมดูว่าตัวเองอ่ะ ไม่มีตัวละครแล้วซื้อมาตอนแรกคือแบบอุ๊ยจะทำยังไงดี พอเปิดเข้าไปดูในกระเป๋าอ๋อมีบัตรเช่าอยู่ก็โล่งใจ นึกว่าทุกคนจะไม่ได้ดูคลิปรีวิวแล้วตกใจแบบมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวกันดีกว่าว่าจะสนุกขนาดไหนแล้วก็สวยขนาดไหนเนาะ skin ของมู่หลานเนาะแบบ สวยสวยอ่ะ เราจะบอกแอบ spoil ว่าในเกมสวยมากประทับใจเวอร์ Oh my god เพื่อนนั่งเก้าอี้แล้ว Oh my god เราต้องไปช่วยตบตบตบ อ๋อเขาช่วยกันแล้วหรอ ฉันมาช้าไปปะเนี่ย Oh my god เธอต้อง อุ๊ยสวัสดีค่ะหมอเธอหิวไปนะเดี๋ยวฉันวิ่งไปซับตบผีโอ้ย ทำไมนางเดินเร็วจังเลยโอ้โหพุ่งไปนู่นแล้วฉันจะได้ซับไหมเนี่ยคะ ก็ปั่นไปก่อนเครื่องนี้มันจะเสร็จละ แล้วนางนี่มาเสีย <laughs> เชียร์ลีดเดอร์มาเสียฉัน Oh my god เข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวฉันรอซับเองเครื่องจะเสร็จแล้ว อุ้ยหมอบล็อกเลือดอ่ะหมอบล็อกเลือดเกินตอนนี้คือไม่มีใครปั่นเหลือ2เครื่องมองมองค่ะมองมองห้ามพุ่งค่ะ พุ่งห้ามพุ่งห้ามพุ่งห้ามพุ่งไม่ได้สวยไม่ได้สวยค่ะ จ้องหน้าจ้องหน้าหมั่นไส้ฉันไหมหมั่นไส้ก็มาตีค่ะ โอ้ยเลิศอ่ะ ซีดีเดอร์กระปูดปีดปูดปีด อุ้ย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  นางหลงปะน่ะ ไปตีเชียร์ลีดเดอร์แล้ว เวกอดเมื่อกี้ช่างแต่งศพเดินเลยไป กบรอยเท้าให้เพื่อนค้ากบให้เพื่อนค้าอีสี ตาบอดละสิไม่เห็นไม่เห็นใช่ไหม ว้ายนางหลงรอยเท้าจริงด้วยโอ้ my god ป่าแล้วค่ะไม่ใช่ค่ะขอโทษทีพอดีว่าฉันไม่ใช่ตัวที่เธอตามหา <laughs> นางไม่ได้ตามหาจริงเอาวิ่งมาเจอเซียลีดเดอร์โอ้ my god ปีดหนีเลิศอันนี้คืออะไรอ่ะเปลี่ยนไปไล่คนนั้นเปลี่ยนไปไล่คนนี้เนาะนางไม่ได้แล้วหรอ นางไม่ได้เราอ่ะ นางหาข่าวไม่เจอนะเนี่ย ตลกอ่ะสีตัวนี้เป็นไบพาร่า เอาไปไหนแล้ว <laughs> เขาฮิวกันจนเสร็จ มึงเขา regroup แล้วค่ะ สีเอ๋ยเขา regroup กันหมดแล้วค่ะลูกเขา ก็หนีไปไกลแล้วค่ะลูกเป็นอะไร <laughs> ลูกหาเขาไม่เจอว้ายอะไรเนี่ยมาไล่ไบโพล่าเหรอไปกินนี่ว้ายเกาะทองมึงเกือบตายโอ้ my god <laughs> เกือบคิดอ่ะ สีนี่มันพกตัวทองมาแก้เราเลยปะเนี่ย นี่อุ้ยนางไปเจอหมอนางไปเจอเซียริเดอร์อะไรอ่ะนางไล่ไม่เป็นคนเลยจะไล่คนนั้นแล้วก็ไล่คนนี้เอาเห็น skin ฉันสวยหรอมาไล่ซีมาไล่ซี ว้าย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  เอาไปไล่คนอื่นละ สี่ตัวนี้อ๋อนางไปไล่เครื่องสี่ตัวนี้แม่งเป็นไบโพล่าจริงๆอ่ะเปลี่ยนคนไปแล้วก็เปลี่ยนคนมางงเวอร์เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนมาไล่เซียริเดอร์ก็คือชีวิตนี้ฉันจะไม่เอาอันนี้ก็มาตีฉันงง งงว้าย ดอกนี่เอ้ย ว้ายสวัสดีค่ะช่วยปิดเสียฉันหน่อยนางจะไปไหนนะ นางแบบอองเวอร์ อะไรอ่ะเดินไปฝั่งหนูแล้วก็เดินกลับมา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ my god พุ่งไปไหนแล้วไปไล่เชียร์ลีดเดอร์ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย อ้าว โอ้ยอ่องเวอร์อ่ะ ว้ายฉันยืนล้อกันในนี้ ก็ไม่ตีนางไปตีเชียร์ลีดเดอร์ oh my god โอ้ติดฉันชอบเดินติดอ่ะ นางไปไล่เครื่องแล้วเดี๋ยวฉันตบให้หมอ ว้ายนางสุดเครื่องเลยแม่ โอ้ my god สุดเครื่องได้แรงมากแล้วมันก็มาไล่ฉันไง ขึ้นมา ฮีกับกับฮีกับกับก็ฟาดมันไปเลยหนี โอ้ยโอ้ยกระโดดข้ามไปเลยค่ะ ว้าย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 นางมาทางนี้โอ้ my god เธอจะมาว้ายสวัสดีค่ะ ว้ายนาง tele ไปฝั่งนู้น โอ้ my god ฝั่งนู้นคือ ช่างแต่งศพค่ะดอกเขาอยู่ฝั่งนี้ก็3คน โอ้ my god ไม่น่าเลยเธอน่าจะอยู่ฝั่งนี้เนาะโอ้ my god คิดแล้วน่าจะ phase สุดท้ายแล้วนะอ๋อน่าช่างแต่งศพน่าจะ phase สุดท้ายแล้วประเด็นคือโลงอยู่กับเราโอ้ยสงสารนะตีเล่นไปเลยได้ไหมเนี่ยนี่อันนี้ก่อนออกขอสักหน่อยแล้วกันบ๊ายบายสงสารช่างแต่งศพเวอร์ โอ้ my god ตามเมื่อกี้มันไม่เร้าใจไงก็คือ ผีเป็นไบโพล่านะคะทุกคนก็คือแบบไล่ตบคนอื่นแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตานี้ขอแบบโอ้ยลดได้ไหมให้ผีไล่ฉันจะได้โชว์แบบความแบบ skin สวยๆโอ้ my god หัวใจเต้นว้ายแอนมันปล่อยแมวมาทุกคนโอ้ my god เธอจะมาปล่อยแมวใส่ฉันโอ้ยนางใบแมวไปก่อนก็ฉันก็พับไม้ไปก่อนจ้า โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ จังหวะนี้ นางกลัวฉันตบเว้ย นางปล่อยแมว โอ้ my god โอ้ยแมวเกาะ แมวเกาะ กระโดดมาทำไม ตบไปเลย โอ้ย นางเป็นใบว้ายทิมไปดี อย่ามานะ อย่ามานะนะอย่าฟาดไปอีก8วิค่ะ กระโดดข้ามไปสวยๆเก๋ๆเธอไม่มีทางได้ตบฉันหรอก ประดับไปเสิร์ฟกับ skin มู่หลานคือเข้ากันอยู่นะ พอเขาได้อยู่ว้ายพับไม้อุ้ยพับทันด้วยอีนี่ตบอ้อ อุ้ยเกือบโดนแผลแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะ อ้าวอ้าวอ้าวอะไรอะเมื่อกี้อะ วิ่ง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 โอ้ยกระโดดข้ามแบบเก๋ๆวิ่ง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 มาละฟาดไปใบไป4วิ ตีแมวมันแมวมันแมวอะไรมันมือเวอร์ ว้าย นี่ ตบไปก่อนเธอจะตบฉันไม้หมดแล้วว่าโอ้ไม่ก็จะอยู่ยังไงอะชีวิตเนี้ย โอ้ยฉันหนีก่อนฉันหนีก่อนไม่กอดไม่กอดไม่กอดข้ามว้ายมันบิงโอ้โหแต่บิงติดกล่องอะ <laughs> เมื่อกี้นางบิงติดกล่องหรือว่าบิงข้ามกล่องก็ไม่รู้มองไม่ทันไม่กอดจังหวะนี้ต้องโดนแล้วแหละเอาไว้ก่อนโอ้ยโอ้ย มาเลยค่ะมา infinite กับฉันไหมคะมา infinite กับฉันไหมคะ นางเดินไปไหนอ่ะ โอ้ my god ไปเจอตาบอด ตาบอดเธอต้องสู้ให้ได้นะฉันจูไปดีขนาดนี้แล้วจูสมัยหมดเลยอ่ะ โอ้ยงั้นก็ปั่นไปก่อนหวังว่าโอ้ยนางไม่มาไล่ใช่ไหมหวังว่าตาบอดจะไม่ล้มเร็วๆนี้นะ หวังว่า นั่นไงพูดยังไม่ถึง10วิขีดละค่ะ นะคะ ก็คือแบบ เสียกเวอร์เราก็ปั่นไปก่อนเลยโอ้เนี่ย skin มู่หลานเนาะสวยมากเลย skin เนี้ย ก็คือแบบเป็น skin อะไรดาวสลัดฟ้าเหรอเห็น ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันแบบกระต่ายวิ่งวนๆสวยเวอร์แล้วแบบ ใส่กับประดับหยกไปเจอก็คือเข้าสุดๆเราอยากให้แบบเกมทำ เกมน่าจะยอมแมวประดับมาขายเนาะแบบยอมแมวหยกไปเจอเป็นแบบเป็น อันประดับมู่หลานอะไรแบบเนี้ยแบบควงกระต่ายแทนจะน่ารักไปอีกแบบแต่ก็ไม่มาก็ดีแล้วมันจะได้ไม่เปลืองเกลือ <laughs> จะได้แบบเก็บเกลือไปซื้อประดับฮาโลวีนว้ายตาบอดล้มเร็วเวอร์เพื่อนเพิ่งช่วยไปเมื่อกี้ my god อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ยังไงอะตาบอดขีดแล้วไหมหรือว่ายัง อ๋อยังเฟสสองเฟสสอง เราก็ปั่นเครื่องไปก่อนนะจ๊ะ ใครมีประดับหยกไปเจอก็คือลด บอกเลย skin นี้ก็คือเป็น skin ที่สวยมาก มันแอบคล้ายๆกันอยู่นะ skin ไปเจอกับ skin เนี้ยเนาะ skin ไปเจอกับ skin มูหลานแอบคล้ายๆกันแบบ เอฟเฟกต์อะไรเอ่ยแบบทรีม แบบ ธีมสุดต่างๆแบบว่าสวยอย่างมันสลอสเกินอะไรแบบนี้ ว้าว มันแบบเจียกเลยอู้ตาบอดตายแล้วอะเหลือตั้งเครื่องหนึ่ง โอ้ my god ปั่นไปถึงไหนกันแล้วเนี่ย อุ้ย 85% น่าจะได้อยู่ อุ้ยแต่แมว อุ้ยอุ้ยแอนแอนอุ้ยสุดเครื่องเลยเหรอ โอ้ my god จังหวะนี้ฉันต้องไปเปิดประตู ออก ตานี้แบบฉันสูต้นเกมเลิศนะ แต่แบบ แอนไปเจอตาบอดไงมันไม่ใช่เรื่องตลกก็คือล็อกขาน้องบอดก็คือยิ่งข้ามช้า ยิ่งแบบ สงสาร ได้ข่าวว่าเขาจะบับนางแล้ว <laughs> ให้วิ่งลงวิ่งเร็วอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด Oh my god ฉันก็เปิดประตูไปก่อนต่อให้จะเปิดช้าก็เหอะ หวังว่า อุ๊ย นักปรุงน้ำหอม ล้มไปแล้ว Oh my gosh ช่างแต่งศพน่าจะเดินมาตรงนี้นะ หวังว่าเปลี่ยน skill หายตัว โอ้ สวยอ่ะ สวยจริง skin เนี้ยมันเลิศเกินว้ายนักแต่งศพมาแล้วออกกันดีกว่า สงสารนะนักปรุงน้ำหอม เธอไปขีดท้ายเกม เธอทำดีมาตลอด โอ้ my god ออกแล้ว ฮัลโหลทุกคน คลิปเป็นยังไงบ้าง สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ สนุกๆ แบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ทำเป็น skin ทองมาขายก็มีคนซื้อ มันคล้ายๆอะไรนะ มันคล้ายๆ อัน skin หยกของไปเจออะ skin ไปเจออะ แบบเหมือนมาก คล้ายๆ ไม่ได้เหมือนมาก ก็คือแบบ skin นี้เห็นปุ๊บก็คือแบบโดนใจเลยว่าเฮ้ยในโปสเตอร์ที่เขาโพสต์ออกมาคือสวยมาก พอเข้ามาในเกมก็คือสวยไม่ผิดหวังจริงๆ อยากให้ทุกคนไปซื้อเก็บไว้นะทุกคน เหลือเวลาอีกแค่7วันในวันที่เราอัดคลิปในวันที่เราอัดคลิปอะเนาะ ก็อย่าลืมไปจับจองกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวอะไร รอติดตามกันดูนะทุกคน บ๊ายบาย